อุ้ม ลักขณา เสิร์ฟหุ่นแซ่บสุดเป๊ะร่างทองกระชากวัยเลข 4 มากแม่ หุ่นแซ่บหุ่นสวยคงเส้นคงวาไม่เปลี่ยนจริงๆสำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างนักแสดงสาว อุ้ม ลักขณา ที่แม้ว่าปัจจุบันจะขึ้นเลข 4 แล้วแต่ก็มีช็อตฮือฮามาให้แฟนๆได้ว้าวอยู่ไม่พัก อย่างล่าสุดวันที่ 7 มกราคม 2568 สาวอุ้มก็ได้เผยโพสต์อวดโหมดเขย่าใจมาให้ได้ชมผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยงานนี้คุณแม่ลูกหนึ่งก็ได้ฟาดลุคสุดแซ่บด้านนอกเสิร์ฟความเท่ด้วยชุดยีนที่ทั้งเปิดทั้งปลดอวดเสื้อครอปสายเดี่ยวตัวจิ๋วและชั้นในสีดำ เรียกได้ว่าภาพเซตนี้ของเธอนั้นสวยแซ่บแบบครบรส แถมยังอวดร่างทองสุดเป๊ะปังมาเรียกเสียงได้ไม่น้อยเลยทีเดียว ลักขณาวัฒนวงศ์สิริ เกิดวันที่ 5 เมษายน พ.ศ. 2526 ชื่อเล่นอุ้มเป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทย สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี 2 และระดับปริญญาตรีจากคณะศิลปกรรมศาสตร์เอกการแสดงและกำกับการแสดงมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและระดับประกาศนียบัตร หลักสูตรผู้บริหารระดับสูงหรือเดอะคอนเน็กมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ลักขณาเป็นบุตรสาวคนโต มีน้องสาวหนึ่งคนชื่อว่าหรรษาจึงวิวัฒนวงศ์หรือนิวเคลียร์เป็นนักแสดงเช่นกันและเป็นอดีตนักร้องจากวง G20 และน้องชายอีกหนึ่งคนชื่อณัฐวัฒน์จึงวิวัฒนวงศ์หรือจูเนียร์สมรสกับกฤษณะอมิตรศูนย์เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2561 และมีบุตรสองคนเด็กหญิงภัควลัญชน อมิตรศูนย์ชื่อเล่นน้องดิสนีย์เกิดเมื่อวันที่ 8 เมษายน พ.ศ. 2562 และการ์ตูนบุตรสาวบุญธรรมที่เกิดจากสามี ปัจจุบันเธอและสามีของเธอได้เลิกรากันและอุ้ม ลักขณาเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวด Supermodel of Thailand 2000 ด้วยการผลักดันจากคุณพ่อและได้รางวัลชนะเลิศ หลังจากนั้นเธอก็มีโอกาสได้ถ่ายแบบเซ็กซี่ให้กับนิตยสารหลายฉบับ จนได้รับฉายาเซ็กซี่สตาร์อันดับต้นๆของเมืองไทย และเธอยังติดอันดับ 10 สุดยอดสาวสวย FHM ปี 2013 อีกด้วย จากนั้นเธอได้ผันตัวมาลุยงานด้านการแสดง และแจ้งเกิดจากภาพยนตร์เรื่องตำนานกระสือส่วนผลงานที่ทำให้เธอเป็นที่รู้จักมากขึ้นคือซิทคอมเรื่อง นัดกับนัดในบทบาทอะตอม อีกทั้งยังมีผลงานโดดเด่นหลายเรื่อง เช่น โกยเถิดโยม สะใภ้เจ้า ผู้หญิงคนนั้นชื่อบุญรอด นาคีและอีกมากมาย อุ้ม ลักขณาคบหาดูใจกับบอลกฤษณะมาเป็นเวลาหลายปีก่อนจะจูงมือเข้าพิธีแต่งงานเมื่อปี 2561 และมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนคือน้องดิสนีย์ แต่ดูเหมือนความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่หลังจากนั้นสาวอุ้มก็ได้ออกมาโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าได้เลิกรากับหนุ่มบอลอดีตสามีแล้วคงไว้แค่สถานะพ่อและแม่ของน้องดิสนีย์เท่านั้น จนหลายคนต่างคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้เธออย่างท่วมท้น ต่อมาสถานะหัวใจของสาวอุ้มได้กลับมาสดใสอีกครั้ง หลังเจ้าตัวออกมายอมรับว่ามีรักครั้งใหม่แล้ว เป็นหนุ่มรุ่นพี่นอกวงการและเป็นเพื่อนรุ่นพี่ของนิวเคลียร์หรรษาน้องสาวโดยทั้งคู่มักมีภาพโมเมนต์หวานๆออกมาให้ชมกันบ่อยๆ งานนี้เพื่อนๆในวงการและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีเพียบ